ค่ะพี่น้อง มื้อคืนที่ผ่านมาบอกเลยว่าต้นข้าวสุปรียาได้สร้างความประทับใจให้กับพี่น้องชาวกาญจนบุรีได้อย่างภาคภูมิใจพี่น้องคะ มื้อคืนที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเมื่อคืนที่น้องต้นข้าวได้โชว์ความสามารถพิเศษ ได้ขึ้นร้องเพลงนะคะ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องคะ แล้วมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้เข้าไปเห็นเพจเพจหนึ่งค่ะ เพิ่นพูดได้ดีมากๆนะคะ ซึ่งเพิ่นเว้าถึงเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียานะคะ ก่อนจะมาถึงวันนี้น้องต้นข้าวเป็นมาอย่างไร แล้วอยากให้พี่น้องเข้ามาฟัง ยายสิทธิ์สิอ่านให้ฟังพี่น้องคะว่า ความเป็นมาหรือว่าความคิดของ FC ท่านนี้นะคะ เพิ่นออกมาพูดถึงน้องต้นข้าวแบบดีมาก ไม่อยากเลื่อนผ่านเลยพี่น้องคะ ก็เลยอยากออกมา เอาออกมาให้พี่น้องแฟนคลับได้รู้ซึ้งถึงตัวตนน้องต้นข้าวให้มากขึ้นพี่น้องคะ เพราะเด็กคนนี้เป็นเด็กที่หลายๆ คนยังเข้าบ่ถึงพี่น้องคะ วันนี้ต้องขออนุญาตไปยังเพจของคุณบุญเคนมณีศรีนะคะ ซึ่งเพิ่นได้เอาออกมาโพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่า อย่าเลื่อนผ่าน พูดดีมาก เรื่องครอบครัวไม่ควรล้ำเส้นนะคะ งานที่บ้านเกิดกาญจนบุรี ใครดูในไลฟ์สดช่องสุปรียาออฟฟิเชียล จะเห็นเลยว่าหลังเวทีก่อนขึ้นทำการแสดง เด็กน้อยคึกคักสุดขีด หยอกเอิ้นทีมงาน แหย่ย่าร่าเริงแจ่มใส แต่งตัวด้วยความมั่นใจ เป็นตัวของตัวเองเต็มร้อย พร้อมสำหรับขึ้นทำการแสดงนะคะพี่น้อง แล้วก็เป็นจริงเกินคาด งานแสดงคืนนี้ถือเป็นงานที่น้องต้นข้าวได้โชว์พลังเสียงได้โหดมาก เพลงยากๆ ต้นข้าวเก็บได้หมด งานเอนเตอร์เทน คนดูคู่กับพี่ปิงก็ไหลลื่นนะคะ คือผลจากที่เธอได้พักเสียงมานานถึง 3 วัน บวกกับน้องนะคะ ได้ไปติวจากโค้ชลูกน้ำ มีผลต่อการพัฒนาความสามารถด้านศักยภาพได้อย่างชัดเจน ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างนั้นก็คือด้านขวัญกำลังใจ งานนี้เธอมีความสุขสุดๆ เธอมีความสุขสุดๆ เพราะเล่นในบ้านเกิดตัวเอง เล่นในที่ตนเองเคยวาดฝันเอาไว้ งานนี้เมื่อปีกลายเธอติดต่อผู้จัดงานเพื่อขอพื้นที่เล็กๆ เพื่อยืนร้องเพลงเปิดหมวกหาเงิน แต่งานเดิมในปีนี้ ผู้จัดติดต่อเธอ เสนอให้มาแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีใหญ่ นี่คือความสุขของเด็กสาวที่ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงพลิกผันเพียงชั่วข้ามปีนะคะพี่น้อง ยิ่งกว่านั้นนะคะ คืนนี้ความสุข เธอมันยิ่งทวีคูณคือกำลังใจจากครอบครัว งานนี้มีพ่อมาส่ง มีย่ากอดก่อนขึ้นเวที และมีแม่มารับก่อนกลับบ้านนะคะ มันเป็นความสุขที่เธอตามหามาทั้งชีวิตนะคะแต่ความสุขในครอบครัวเธอกับถูกใครก็ไม่รู้มาวิพากษ์วิจารณ์ตัดสิน ตามกระมวลสันดานของความคิดตนเอง โดยไม่รู้เงื่อนต้นเงื่อนปลายของชีวิตน้องเลย ครอบครัวน้องก็ดำเนินตามปกติเหมือนคนทั่วๆไปอยู่แล้วครับ พ่อแม่แยกทางกัน แต่ละคนต่างสร้างครอบครัวใหม่ ชีวิตใหม่ มีภาระหน้าที่ใหม่ แต่ก็ยังรับผิดชอบส่งเสียเลี้ยงดูลูกตามฐานะ และอัตภาพของแต่ละคนนะคะ ที่ต้นข้าวเลือกอยู่กับย่าเพราะอยู่กันแบบสองคน แล้วมันสบายใจ แม้บางครั้ง จะกินไม่อิ่มนอนไม่อุ่น ก็ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมันเป็นเรื่องปกตินะเรื่องแม่น้องย่านีเขาก็เล่าให้ FC ฟังไว้แล้ว ถ้าติดตามน้องตั้งแต่แรกๆ ตอนประกวดดวลเพลง แม่ร่วมออกค่าเดินทางให้ต้นข้าวในเฟซ ต้นข้าวก็ โพสต์รูปแม่ออกจะบ่อยนะคะ แล้วก็มีรูปแม่อยู่ในทีมงานตามไปดูแลน้องออกงานช่วงแรกๆ หลังๆมาแม่เขาปลีกตัวออกมา คงเพราะว่าไม่อยาก เป็นขี้ปากคนบางคนที่หาว่าเกาะลูกดัง อันนี้ผมก็คิดเองนะคะ เฟซแม่เขาที่ต้นข้าว ทักนะคะ หลังจากลูกดัง ก็แทบไม่เคยอ้างถึงลูกเลย เหตุผลน่าจะตัดรำคาญพวกขี้สอดประสงค์ร้าย อันนี้ผมก็คิดเองนะคะพี่น้องชีวิตครอบครัวเป็นแบบนี้ มีตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว วันนี้ชีวิตครอบครัวน้อง มันอาจจะเปลี่ยนแปลง แต่สัมพันธ์คงไม่เปลี่ยนไป มันยังเหมือนเดิม ใจน้องมันกระตัญญูนอกจากย่ามันก็รัก พ่อรักแม่รักความ สายใย รักด้วยสายใยและเข้าใจเหตุผลยอมรับในสถานะครอบครัว ผู้ใหญ่อย่างเราก็ควรยินดีกับน้อง แล้วเราก็รู้จักน้องไม่ถึงครึ่งปีตามมารยาทพื้นฐาน ควรรู้เห็นเท่าที่น้องอยากเปิด ไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของน้อง แต่ถ้าอดใจไม่ไหวจริงๆ อยากรู้อยากเห็นก็ควรรู้จักยินดีไปกับน้อง ไม่ใช่สอดรู้แล้วก็เอานิสัยแย่ๆของตนเองมาตั้งธงในใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นมันต้องเป็นอย่างนี้ แล้วพอไม่ได้ดั่งใจก็แสดงพฤติกรรมตามนิสัยตัวเองออกมา ทางตัวอักษรอย่างนี้มันจะเสียผู้ใหญ่ ขอบคุณเจ้าของบทความ พี่น้องยายสิทธิ์ก็ขอบคุณเจ้าของบทความนี้อีหลีพี่น้องคะเพิ่นสาธยายให้เฮาได้เข้าใจถึงชื่นชอบหรือว่าไปตัดสินคนอื่นนะคะ ด้วยเฮาบ่รู้ต้นปลายสาเหตุมาว่าเป็นมาจั่งใดนี่แหละพี่น้องคะที่ยายสิทธิ์บอกว่าเห็นดีๆแล้วก็อยากเอาออกมาเผยแพร่ให้แฟนคลับ FC ได้รู้ถึงน้องต้นข้าวสุปรียานะคะ ที่หลายๆคนชอบเอากระทู้ปัญหาครอบครัวของน้องออกมานะคะเว้าไปต่างๆนานาเดี๋ยวก็ว่าพ่อแม่ทิ้งลูกจังสันจังซี่จริงๆแล้วย่าน้องต้นข้าวก็เคยบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่า เพิ่นบ่เคยทิ้งลูกแค่ว่ามันมีเหตุผลเบื้องต้นนั่นแหละพี่น้องหลายๆคนก็สิฮู้ยายสิบ่ขอย้อนเข้าไปเว้าก็แล้วกันเนาะพอตั้งแต่มีเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นก็เลยแม่น้องต้นข้าวเพิ่นก็ได้เลือกทางเดินที่จะไปมีครอบครัวใหม่แล้วพอพ่อน้องต้นข้าวนะคะเพิ่นก็ได้มีครอบครัวใหม่แต่หน้าที่ของการเป็นพ่อแม่ไม่เคยละเลยนะคะพี่น้องคะยังคงดำรงหน้าที่พ่อแม่ได้อย่างสมบูรณ์มาโดยตลอดอันนี้ก็การันตีจากย่านีมาแล้วนะคะค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะยายสิทธิ์ก็ออกมาเว้าตามที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์ยายสิทธิ์ว่ามันมีประโยชน์ต่อคนที่ยังไม่รู้ก็เลยขออนุญาตไปยังเพจเพิ่นแล้วก็เอามาอ่านให้พี่น้องได้ฟังนำคนบางคนก็อาจจะเข้าบ่ถึงนะคะแต่วันนี้ทางช่องยายสิทธิ์เองก็ขออนุญาตเพจแล้วก็เอามาชี้แจงไปตามที่เพิ่นเอามาลงไว้พี่น้องคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ